พี่น้อง มาเอาผักกุ่มละเด้อจะขึ้นนัดวันจันทร์นะมื้อนี้ได้ตัวซอยนั่นน่ะ กำลังปีนต้นอยู่ ได้ตัวซอยมาซอยมื้อนี้ พเลยจะได้ก็มาลัดเอาเด้อ อัน ซื้อวันอะไรแล้ว ลูกค้าเพิ่นประจำเนาะ ทางน้องเอ็ดดงกะ อันนั้นละเด้อมาลัดเอาเด้อมื้อน่ะตอนเช้านะนัดวันจันทร์กำลังทุ่มเก็บ ผักกุ่มนะ ที่ว่าต้องการ ลืมฮอดซื้อแล้วแบบนี้นะ ในดงก็ดี นะมื้อนี้ได้ตัวซอย โอ้ยเมื่อกี้นี้ปักกระเทม ถ่ายคลิปไปทันสิ ของแนวน้ำ เอาสลามาเพื่อหรือมาโพะต้นมันเนาะยามฝนนะ บาดนี้เราหญ้าพันมามุ่งเกลียวเพื่อโง่ก็ยังมีท่านได้หมด ขอให้เกลียวไปพี่น้องปักกระเทมลงไปคัด ข้อแขนอยู่เดี๋ยวนี้ กระโพดได้เนาะ อยู่ในขี้ดินก็จะเจ็บก็ละเจ็บอยู่เด้ มีท่านได้ขึ้นต้นมันเพราะว่า <laughs> ตกสลามนะเตอวันนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ได้ตัวซอย มาซอยนั่นเด้อ ในดองน้องเอ็นดงนะมาลาดเอาเด้อ กำลังปิดกำลังหึนอยู่พี่น้อง ประกุมนะไทยว่าเยอะกับแจวมาเกาะนะ มือนี่แหละหึนอยู่นัดวันจันทร์คิดว่าหลายอย่างอยู่ แกงขี้เล็กก็ได้พี่น้องเอ้ย มาลาดเบิ่งเด้อจะได้เพนเลยก็ดี ผักกุ่มเลาะแคมโหยต้นอื่นนะกำลังท่มจะอ้อไม่ทันได้พออ้อมพี่น้องต้นนี้ผัดจนแก่ละป่งก้าแต่หกปี นั่นเด้อมาลาดเอาเด้อในดองเอ้ยมืออื่นเสา ต้มประกุ่มนะก็เลยจะได้กะ มาลาดเอาได้หลายผักสดก็ได้ผักกาด ผักกาดซอยกะ ผักตำลอกตำลิงมันนั้นละ ลาดเอาเด้อ จ้าขอบคุณสวัสดีค่ะ